สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้จะมารีวิวเครื่องนะครับ ที่รีได้ อันนี้รีเองนะครับ เดี๋ยวคลิปรีเครื่องผมจะมาลงอีกทีนะครับ เครื่อง Max กับเครื่องเลสเท่ากันนะครับ Max เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันว่าเครื่องไหนควรใช้มากกว่ากัน แล้วก็จะมาลองกับ 2.6 ให้ดูด้วย 2.6 เครื่องนี้แรงเท่ากับเครื่องท็อป 2.5 นะครับ เราก็เอาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองให้ดู เครื่องแรกเลยนี่ 2.6 นะครับ Max 800 Boost Overdrive 20 เครื่องนี้แรงเท่า 2.5 ท็อปนะครับ ก็ตีซะว่าเป็น 2.5 ท็อป เดี๋ยวมาดูกันวิ่งเท่าไหร่ อันนี้ทางเนิน ทางขึ้นเนิน ทางขึ้นเนิน 361 นะครับ นิ่งๆเลย 361 361 นะ เครื่องท็อป 2.5 แล้วก็เมื่อกี้ มาต่อไปเครื่อง 2.8 Max 800 Red 900 นะครับ 364 นะครับ 364 นะ นิ่งๆ 364 นะ 364 เด้อ ต่อไปเป็น Max 850 Boost Overdrive 36 นะ Boost Overdrive Top นะครับ Boost Overdrive เยอะสุดนะ ตันเลยนะ Boost Overdrive ตันของ 2.8 แต่ Max ขาด 50 แต่ Max มันเท่ากับเครื่องเมื่อกี้ดูดิ 366 นะเครื่องนี้ 366ก็วัดกันให้เห็นๆแล้วนะครับ
เฮ้ยเหี้ยคอมเป็นไรวะเนี่ยเอาเหี้ยแล้วเฮ้ยโทษ
นี่ครับเซ็ตไม่เจาะรูนะครับ
เฮ้ยมอสเอาอีกแล้วแม่งเป็นเหี้ยแล้วเนี่ย เอาเหี้ยแล้ว
ของก็ประมาณนี้เลยล้อบวก 12 ท่อ
อะไรวะเนี่ย เอาโท ษทีครับโทษที
ไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้เกียร์ ก็ของวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วยก็ดี จะได้มีกำลังใจครับ